บ้านไร่อุ่นไอรัก ตอนที่ แปด แสงแดดยามบ่ายทอดผ่านยอดไม้ ลมเย็นเอื่อยพัดพาเสียงจอกแจ๊กของตลาดนัดในหมู่บ้านให้ฟุ้งกระจายไปทั่วกลิ่นผลไม้สุกและของทอดจากร้านค้าเล็กๆปะปนกับเสียงหัวเราะเสียงเรียกลูกค้าและเสียงหมาเห่าแผ่วๆที่ลอยมากับลมกลางบรรยากาศแบบชนบทแสนคึกคักนี้ท่ามกลางกลุ่มคนเดินซื้อของอย่างสบายใจ กลับเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นอย่างกระทันหัน ชายสามคนหน้าตาเมามายเริ่มส่งเสียงโหวกเวกพุ่งเข้าไปก่อกวนสาวสวยสองคนที่ยืนเลือกของอยู่ริมเพิงร้านแต่ยังไม่ทันที่เสียงกรีดร้องจะดังขึ้นหญิงสาวอีกคนในชุดยีนเข้ารูปกับเสื้อยืดสีขาวสะอาดสะอ้านก็ปราดเข้ามาอย่างรวดเร็วดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวไม่มีการท้าทายไม่มีคำพูดข่มขู่ใดๆทั้งสิ้นแต่ชายทั้งสามก็รีบพากันยกมือไหว้แล้วปรีออกไปจากเพิงร้านค้าอย่างลนลานราวกับเจอผีหลอกกลางวันแสกๆไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะคุณพิมพ์พี่พริตตี้เสียงที่เมื่อครู่เฉียบขาดกลับมาอ่อนโยนทันตา ผู้หมวดรีบดัดเสียงตอบกลับทันทีพร้อมกับยกนิ้วโป้งให้ ไม่เป็นอะไรเลยค่ะคุณหวานนี่เท่สุดๆไปเลย ใช่ทั้งสวยทั้งเท่เลยค่ะ พิมประภารีบเสริมแล้วยังอดถามด้วยความชื่นชมไม่ได้แต่ว่าคุณหวานไม่กลัวพวกเขาเหรอคะ หญิงสาวเจ้าของชื่อแววหวานยิ้มบางๆ ก่อนตอบเสียงสบายๆ ขี้เมาพวกนี้เป็นลูกไร่ของพ่อหวานเองค่ะเธอยักไหล่เล็กน้อยแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจพวกนี้ไม่กล้ามีปัญหากับหวานหรอกค่ะกลัวโดนไล่ออกนะสิ ว่าแต่คุณทั้งสองกำลังจะไปไหนกันหรอถ้าไม่รังเกียจไปเที่ยวไร่ของหวานได้นะ เดี๋ยวหวานจะเป็นไกด์ให้เองอ่าพิมพ์ว่าไปครับเอ้ยไปค่ะหมวดรีบแทรกทันทีพร้อมสะกิดแขนพิมพ์ประภาเบาๆเขาถือว่าเป็นโอกาสทองที่จะได้เข้าไปเก็บข้อมูลในไร่ของกำนันเข็มไปก็ไปค่ะ พิมพ์ไม่เกรงใจนะคะ อ่าว่าแต่ลูกไร่นี่หมายถึงคนงานในไร่ใช่ไหมคะ พิมพ์เห็นพ่อเลี้ยงตะวันก็เรียกบางคนแบบนี้เหมือนกัน พิมพ์ประภาถามไปอย่างไม่รู้จริงๆลูกไร่หมายถึงอะไรเหรอคะแววหวานยิ้มนิดๆแล้วอธิบายเสียงนุ่มลูกไร่ก็คือเกษตรกรที่มีไร่ของตัวเองค่ะ อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้างเวลาได้ผลผลิตก็จะนำมาขายให้เราเพื่อรวมไปขายส่งอีกทีที่ไร่ของพ่อหวานกับพี่ตะวันน่ะถ้าเห็นว่าลูกไร่ว่างจากงานในไร่ตัวเองเราก็จะจ้างมาช่วยงานในไร่แบบชั่วคราวค่ะเพราะพื้นที่มันเยอะมากทำกันเองไม่ไหวแน่นอน ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้พวกเขาด้วยนอกจากลูกไร่ที่มาช่วยเป็นครั้งคราวที่ไร่ก็ยังมีคนงานประจำอีกนะคะ แบบอยู่กินนอนเฝ้ากันในไร่เลยค่ะพิมพ์ประภาพยักหน้าเข้าใจ ส่วนหมวดพิทักษ์นั้น กลับกำลังมองไปอีกมุม เขาคิดว่าถ้าบารมีของกำนันเข้มส่งอิทธิพลมาถึงลูกสาวได้ขนาดนี้ ตัวกำนันเอง คงไม่ธรรมดาแน่ๆงั้นกินน้ำแข็งใสเสร็จ เราไปกันเลยนะคะ คุณหวานเอาสักถ้วยไหมน่ากินมากเลยดูสิพิมประภาพูดเสียงใสดวงตาเป็นประกายแววหวานยิ้มตอบอย่างรู้สึกถูกชะตากับความสดใสร่าเริงและนิสัยเปิดเผยของสาวเมืองกรุงที่เธอยังเข้าใจว่ามาเที่ยวดูงานและพักผ่อนเท่านั้นจู่ๆเสียงรถยนต์ก็ดังขึ้นใกล้ๆเพิงขายขนม ก่อนจะเบรกเอียดหยุดอย่างกระทันหันทุกคนหันไปมองพร้อมกันและก็เห็นว่าเป็นรถของพ่อเลี้ยงตะวัน มาหลบมุมกินขนมกันอยู่ที่นี่เองผมขับรถวนหาแทบแย่นะครับมาหาหวานละคะก็เพิ่งจะแยกกันเมื่อครู่นี้เองนี่นาเปล่าครับน้องหวาน พอดีมีข้อมูลในไร่ที่อยากให้คุณพิมพ์ดูครับเลยขับออกมาตามกลับไปก่อนพ่อเลี้ยงบอกเสียงนิ่งแต่แววตามีบางอย่างซ่อนอยู่ แย่จังเลยพิมมี่จ๋าเธอกลับไปคนเดียวก่อนนะ เดี๋ยวพริตตี้ขอไปเที่ยวไร่ของคุณหวานแล้วจะตามกลับไปทีหลังนะจ๊ะเพื่อนรักผู้หมวดพิทักษ์ในร่างสาวเสียงสูงรีบกรีดเสียงตอบทันทีจนคนฟังหลายคนถึงกับสะอึกเพราะมันเจ็บคอแทน พิมประภาที่กำลังจะตักน้ำแข็งใสพอดีหันไปมองพ่อเลี้ยงแล้วก็ต้องขมวดคิ้วเพราะอีกฝ่ายขยิบตาแล้วยักคิ้วให้อย่างกับโดนสันนิบาตกินเธอทำหน้างงปนรำคาญอยู่นิดๆจนหมวดพิทักษ์ต้องแอบสะกิดแล้วกึ่งดันกึ่งผลักให้ลุกขึ้นพิมประภาถึงเพิ่งรู้สึกตัวเลยยอมหันไปโบกมือลาแม่เลี้ยงคนสวยแล้วเดินตามพ่อเลี้ยงตะวันขึ้นรถไปแบบมึนๆ อะไรอีกล่ะนายนี่นะ คุณอาทนายจะมาถึงในอีกชั่วโมงข้างหน้าเห็นว่าตอนนี้ลงเครื่องแล้วผมว่าเราต้องรีบกลับไปซักซ้อมอะไรกันก่อนที่ท่านจะมาถึงไม่งั้นถ้าถูกจับได้ขึ้นมาเราสองคนอาจถูกเตะออกจากไร่เอานะสิคุณอีกตั้งชั่วโมงมีเวลาเหลือเฟือ นายจะรีบไปไหนกันก็รีบไปฝึกนะสิคุณ ฝึกอะไรทำไมต้องฝึกอาทนายมาก็มาสิฉันก็ไม่จำเป็นต้องฝึกอะไรสักหน่อย หรือจะให้ฝึกปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยฉันมาเป็นสะใภ้นะไม่ใช่ชาวไร่พิมประภาจีบปากจีบคอพูดทำตาขวางใส่พ่อเลี้ยงหันมองเธอแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ใช่สิคุณมาเป็นสะใภ้ไงก็ต้องฝึกเป็นสะใภ้สิผมไม่ให้คุณไปใส่ปุ๋ยพรวนดินหรอกเดี๋ยวต้นไม้ผมตายหมดเฮ้ยหยุดเลยฝึกสะใภ้อะไรจอดรถฉันจะลงตรงนี้ไอ้โรคจิตพิมประภาโวยวายทำท่าจะเปิดประตูรถ พ่อเลี้ยงตะวันต้องรีบเบรกจนล้อลากส่งเสียงเอียดลั่นถนนลูกรังหยุดก่อนคุณตั้งสติก่อนไม่ตั้งไอ้บ้ากาม นายคิดจะทำอะไรฉันไม่เอานะเธอยังไม่หยุดโวยวาย พ่อเลี้ยงต้องรีบเอื้อมไปจับข้อมือเพื่อกันไม่ให้เธอเปิดประตูแล้วหนีลงไปจริงๆไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยโทษคุณแค่จะฝึกอยู่ใกล้ผมเฉยๆไม่ได้ทำอะไรพิเรนอย่างที่คุณคิดเลยนะ จริงนะ ไม่จริงหรอก พ่อเลี้ยงพูดติดตลก แล้วยังกลั้นยิ้มไม่อยู่ แกล้งทำหน้าทะเล้นใส่เธออีก ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้ ไอ้บ้ากาม เธอที่เกือบตั้งสติได้ พอเห็นอีกฝ่ายพูดจาเล่นไม่เลิก ก็ของขึ้นอีกระลอก จนกระทั่งเห็นพ่อเลี้ยงหลุดหัวเราะออกมาเสียงดัง เช็ดน้ำตาก่อน ผมแค่ล้อเล่น จะพาคุณกลับไปฝึกให้ตั้งสติ เผื่อเราต้องแสดงบทคู่รักให้อาทนายเห็น ไม่งั้นถ้าต้องยืนชิดกันแล้ว คุณตกใจเอากรรไกรจิ้มพุงผมเขาจะทำไง แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ถ้าจะจิ้มก็ตั้งใจ รับรองว่าไม่เผลอแน่ พิมพ์ประภาเชิดหน้า ใช้หลังมือปาดน้ำตา แล้วมองเขาด้วยสายตาเคืองๆ แต่เห็นอีกฝ่ายหัวเราะตาหยีจนเหมือนเด็กได้ของเล่น เธอก็อดขำตามไม่ได้ รถเคลื่อนตัวผ่านซุ้มประตูของไร่กลางตะวัน เข้าไปจอดที่สวนสนซึ่งเงียบสงบร่มรื่น ลมเย็นพัดเอาใบสนปลิวสวายทำให้บรรยากาศดูสงบและเป็นธรรมชาติ ลงมาก่อนสิคุณ เลิกงอนได้แล้วน่า ไม่ได้งอน แต่โกรธ นายก็รู้ว่า ฉันกลัวยังจะมาแกล้งอีก เธอลงจากรถ ตะโกนใส่เขาด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ขอโทษครับ ต่อไปจะไม่พูดแบบนั้นแล้ว เรามาลองซ้อมกันก่อนเถอะ แถวนี้ไม่มีคนปลอดภัยแน่นอน ก็เออคุณลองมายืนใกล้ๆผมแล้ว แล้วอะไรอีกล่ะ ก็แค่จับเอวกัน ให้ดูเหมือนเราเริ่มสนิทกันแบบผัวเมียไงครับ เขาพูดพลางมองซ้ายขวา ก่อนจะค่อยๆขยับเข้าใกล้ ยกมือแตะที่เอวเธอเบาๆ แม้จะบอกว่าเป็นการซ้อม แต่แววตาเจ้ากรรมกลับลอบฉายรอยยิ้มกระล่อนออกมาจนเก็บไม่อยู่ พอเห็นอีกฝ่ายยืนนิ่ง เขาก็ได้ใจเลื้อยแขนเข้าโอบเอว ส่งสายตาหวานเยิ้มอย่างที่เพิ่งดูมาจากซีรีส์เกาหลีเมื่อคืน ก่อนจะทำท่าจะขยับเข้าไปใกล้ราวจะจูบจริง พิมพ์ประภาที่เห็นว่าเริ่มจะเลยเถิดรีบเบี่ยงตัวหนี หันไปคว้าดุ้นฟืนที่พิงอยู่ข้างต้นสนมาถือไว้แน่น สายตาเฉียบคมของเธอกลับกลายเป็นฝ่ายที่เริ่มยิ้มแทน พ่อเลี้ยงถึงกับหน้าซีด รอยยิ้มหื่นหายวับ เฮ้ย อย่านะคุณ นั่นดุนฟืนนะ ไม่ใช่หมอนข้าง จะเอามาหยอกกันเหมือนในละครไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ใครหยอก ไอ้หื่น อย่าหนีนะ เก่งจริงอย่าให้จับได้ มานี่เลย มาให้แม่เลี้ยงพิมพ์ขาโหดทุบให้ตายสนิท ไม่ต้องทนพิการให้เป็นภาระใคร พ่อเลี้ยงตะวันไวปานลม ปากร้องห้ามแต่ขากลับวิ่งปรูดหนี เป็นลิงลพบุรี พิมประภาเองก็ไม่ยอมแพ้ ถือดุ้นฟืนวิ่งตาม ตะโกนด่าลั่นป่าเสียงปนขำ หยุดให้ฉันทุบเดี๋ยวนี้นะ เขาวิ่งหลบซ้ายที ขวาที หลบไปตามแนวต้นสน แต่แล้วเมื่อถึงทางตันก็ชะงัก พยายามจะหันหนีไปทางอื่นในวินาทีที่พิมประภาตามมาทันพอดี เธอพลาดเหยียบกิ่งไม้แห้งที่หักอยู่บนพื้น ลื่นพุ่งเข้าไปทางพ่อเลี้ยงที่กำลังจะหันตัวหนี นายหลบเร็ว หลบไป หลบหลบไปว้าย เขาหลบได้แน่นอนว่าเขาหลบทัน แต่เขากลับไม่ทำ วงแขนแข็งแรงกลับเปิดรับร่างบางเข้ามาอย่างอบอุ่น รวบเธอแนบอก ก่อนจะหมุนกายพาทั้งคู่ล้มลงไปบนผืนดินที่ปกคลุมด้วยใบสนแห้งหนานุ่ม ลมเย็นจากยอดไม้พัดผ่านเบาๆ แต่หัวใจของทั้งคู่กลับเต้นแรงราวพายุ ในจังหวะนั้นเอง ริมฝีปากบางนุ่มของหญิงสาวก็แตะสัมผัสเข้ากับริมฝีปากของเขาเข้าอย่างจัง แผ่วเบาทว่าแนบแน่น วาบหวามและอ่อนโยน ดวงตากลมโต เบิกกว้างมองเขาอย่างตกตะลึง ใบหน้าแดงระเรื่อเหมือนกลีบกุหลาบต้องแดด นายนี่มันจูบแรกของฉัน เสียงแผ่วสั่นหลุดออกจากริมฝีปากอย่างไม่รู้ตัว พ่อเลี้ยงตะวันนิ่งงัน มองเธอในอ้อมแขน ดวงตาคมเข้มสะท้อนแววสับสนระคนอ่อนโยน ผมไม่ได้ตั้งใจเป็นคุณที่ เอ่อ มาจูบผมเองนะ เสียงเขาเบาราวกระซิบ ลมหายใจอุ่นปะทะแก้มเธอ พิมพ์ประภากระพริบตาช้าๆ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วทำไมนายถึงไม่ยอมหลบ เสียงของเธอเบาหวิว ราวกับกลัวว่าคำถามนั้นจะสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างในใจตัวเอง คุณดูข้างหลังนั่นสิหนามไผ่ยาวเป็นคืบ ถ้าผมปล่อยคุณไปมีหวังได้เลือดอาบแน่ครับ เออเราลุกขึ้นคุยกันดีกว่าเนอะ ลุกสิ นายก็ลุกสิ เสียงของเธอเริ่มสั่น หน้าร้อนวูบวาบ ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ลุกครับ แต่ผมลุกไม่ได้นะคุณ เพราะคุณนอนทับผมอยู่น่ะ เขาตอบเบาๆ ยิ่งพิมพ์ประภาขยับลุกขึ้นนั่ง ความเขินก็พุ่งทะลุเพดาน เธอใช้กำปั้นทุบไหล่เขาเต็มแรง ไอ้โรคจิต โอ้ยผมช่วยชีวิตคุณไว้นะ ดูสิ หนามนั่นยาวจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นอยู่แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเจ็บแค่ไหนก็ลองพุ่งเข้าไปดูเองเลยคุณ ผมว่ายังไงก็เย็บเกินร้อยเข็มแน่นอน เขารีบลุกขึ้น แกล้งทำหน้างอนๆ พลางปัดใบไม้ตามตัว หวังให้เธอใจอ่อน ไม่ทุบซ้ำ กว่าทั้งสองจะตั้งสติกลับมาได้ก็ใช้เวลาอีกหลายนาที แค่ซ้อมยืนใกล้ๆกันก็ยังยากเย็นแสนเข็ญ เวลาที่ผมแตะที่เอวคุณ แล้วคุณทำท่าแยกเขี้ยวยิ้มแบบนั้นมันน่ากลัวจะตาย ยิ้มเหมือนคนจะเชือดกันมากกว่า แบบนั้นมันรอยยิ้มของฆาตกรโรคจิตชัดๆ หรือน่ากลัว ไหนลองยิ้มแบบคู่รักเขายิ้มให้กันสิครับ ยิ้มแบบอ่อนโยน อ่อนโยนเป็นธรรมชาติน่ะ ก็มันจักจี้นี่นา อย่าจับแรงสิ ฉันเจ็บนะ ผมแค่แตะเบาๆเองนะ เจ็บอะไร บอบบางซะไม่มี หุบปากไปเลยนะ ถ้าไม่อยากโดนดุ้นฟืนอีกน่ะ ที่ไร่กำนันเข้ม พ่อจ๋าหวานกลับมาแล้ว เสียงใสๆ ดังลอยนำตัวเข้ามาก่อนคน เมื่อกำนันเข้มหันไปมองตามก็แทบสำลักไวน์แดงในมือ เพราะนอกจากลูกสาวสุดที่รัก ยังมีอีกสองลูกใหญ่สะบึ้มเดินพรวดเข้ามาประกบไหว้แนบตักไหว้ส้มโอ เอ้ยไหว้พระเถอะลูก กำนันหลุดปากแทบไม่ทัน ตั้งสติได้ก็หัวเราะแหะๆกลบเกลื่อน นี่แหละค่ะพ่อ พี่พริตตี้คนที่ช่วยหวานไว้ตอนนั้น พี่พริตตี้นี่พ่อหวานเองค่ะ ชื่อกำนันเข้ม แววหวานรีบแนะนำให้รู้จักกัน พริตตี้ยิ้มหวานยิ่งกว่าน้ำตาลเคลือบน้ำผึ้งก้มศีรษะนอบน้อมในท่าที่อกแทบจะชิดเข่ากำนัน กำนันเข้มเริ่มเหงื่อตกเมื่อถูกเต้านุ่มๆจ่อหน้าแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่ต้องเกรงใจนะหนูพริตตี้ ไร่กำนันเข้มยินดีต้อนรับเต็มที่เลย ถ้าเป็นคนของไร่กลางตะวัน ก็ถือว่าเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้น ขอบคุณมากค่ะพ่อกำนัน อุ๊ย ยังดูหนุ่มแน่นกว่าที่พริตตี้คิดไว้เยอะเลยค่ะ นี่ถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นคุณพ่อน้องหวานนะพริตตี้อยากจะเรียกพี่กำนันซะด้วยซ้ำนะคะ เธอส่งสายตาหวานเชื่อมเข้าไปอีกดอก กำนันกลืนน้ำลายเฮือก ลอบเหลือบตาไปทางลูกส้มโออีกครั้ง ก่อนจะพยายามรักษามาดให้มั่นคง ชมกันเกินไปแล้วครับ หนูพริตตี้ว่าแต่เออเสียงนี่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ พ่อ หวานรีบหยิกแขนพ่อสุดแรงพลางกระซิบเสียงเข้ม อย่าไปบูลลี่เสียงพี่เขานะคะกำนันสะดุ้ง รีบยิ้มแย่ๆก่อนยกมือยอมแพ้ เออ งั้นตามสบายเลยนะ เดี๋ยวพ่อขอตัวไปดูกล้วยไม้หลังบ้านหน่อย ขืนอยู่นานกว่านี้ แขนคงถูกหยิกจนหลุดแน่ๆ พูดจบก็รีบลุกเดินหลบออกไปพร้อมกลืนน้ำลายอย่างลำบาก ก่อนจะบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆ ระหว่างเดินอยู่หลังบ้าน โอ้ยเอามาซะเยอะ ใครจะกินหมดวะเนี่ย บึ้มบั้มอย่างกับลูกโป่งลม เด็กสมัยนี้นี่มัน เสียงฝีเท้ากำนันหายลับไปทางหลังบ้าน เหลือไว้แต่กลิ่นไวน์แดงเจืออายความงงงวยในอากาศ หวานถอนหายใจพรืด แล้วหันมามองพี่พริตตี้ที่นั่งแปะอยู่บนตั่งไม้สักด้วยสีหน้าชื่นมื่น พี่พริตตี้ช่วยลดพลังทำลายล้างลงหน่อยได้ไหม หวานเกรงใจพ่อ แหมก็พริตตี้เปล่าทำอะไรเลยนะคะ แค่นั่งหายใจเฉยๆก็โดนแล้วอะเธอว่าแล้วแกล้งยืดอกโชว์ยิ่งกว่าเดิมอีก แววหวานแทบจะยกหมอนอิงขว้าง งั้นมานี่เลยค่ะ เดี๋ยวหวานจะพาไปเก็บตัวก่อนที่คุณพ่อจะเป็นลมซะก่อน สองสาวหัวเราะคิกคักเดินเคียงกันเข้าไปในเรือนหลังใหญ่กลางไร่ โดยไม่รู้เลยว่า ตรงมุมรั้วหลังบ้านนั่นเอง กำนันเข้มกำลังยืนหลบหลังกระถางกล้วยไม้ทำตัวเนียนเหมือนคนรดน้ำต้นไม้ แต่สายตาน่ะ จ้องตามหลังส้มโอแตงโมคู่นั้นไม่กระพริบ โอ้ยให้ตายเหอะ ไร่นี้เริ่มจะไม่สงบสุขแล้วไหมเนี่ยอ้อแล้วก็ถอนใจยาว เอื้อมมือไปเด็ดกล้วยไม้ขาวมาหนึ่งดอกกำลังจะดมให้ชื่นใจ แต่เผลอหลุดพูดออกมาเบาๆด้วยเสียงที่มีทั้งหวั่นไหวและปลงตกในตัว ดอกไม้อะไรจะสู้ของจริงได้วะ